สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆห้องหมีภูทุกคนเลยนะคะเด็กๆคะในสัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้อยู่ในหน่วยเด็กปฐมวัยห่างไกลยาเสพติดค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะมาบอกถึงประเภทของสารเสพติดหรือสิ่งเสพติดนะคะแต่คุณครูจะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ทราบที่ใกล้ตัวเด็กๆมากที่สุดอยู่สองชนิดด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือบุหรี่นะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือสุราหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าเหล้านั่นเองนะคะซึ่งบุหรี่เนี่ยจะ เป็นสารเสพติดที่เรานำเข้าสู่ร่างกายด้วยการสูบนั่นเองนะคะส่วนเหล้านะคะ เราเสพเข้าสู่ร่างกายด้วยการรับประทานมันเข้าไปนะคะซึ่งสารเสพติดหรือสิ่งเสพติดทั้งสองชนิดนี้ไม่ดีต่อสุขภาพของร่างกายของเราเลยเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเห็นนะคะเด็กๆก็ควรจะห่างไกลแล้วก็ไม่เข้าไปใกล้ไปยุ่งข้องแวะเลยนะคะหรือถ้าเราเห็นคนที่บ้านหรือคนที่เรารู้จักเสพสิ่งเสพติดทั้งสองชนิดนี้เด็กๆก็ แนะนำเขาว่าอย่าเลยค่ะอย่าสูบหรืออย่ารับประทานเข้าไปเลยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะแนะนำในการทำใบงานนะคะว่าใบงานของเราทำวันนี้จะทำอะไรกันนะคะ ค่ะใบงานในหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆเนี่ยกากบาททับภาพนะคะสิ่งที่เป็นสารเสพติดหรือสิ่งเสพติดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูทีละภาพเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะภาพแรกก็คือบุหรี่ค่ะเด็กๆภาพที่สองนม ภาพที่สามเป็นภาพอา อาหารนะคะภาพที่สี่เป็นภาพขนมเค้กค่ะและก็ภาพสุดท้ายเป็นภาพ สุราหรือว่าเหล้านั่นเองค่ะเด็กๆพอจะทราบหรือยังคะว่าภาพไหนบ้างที่เป็นสารเสพติดหรือสิ่งเสพติดง่ายมากเลยใช่ไหมคะก็คือบุหรี่แล้วก็เหล้านั่นเองนะคะก็คือภาพสองภาพนี้นะคะบุหรี่กับเหล้าเด็กๆก็กากบาททิ้งไปได้เลยนะคะส่วนภาพนมอาหารแล้วก็ขนมไม่ใช่สารเสพติดหรือสิ่งเสพติดนะคะแต่เป็นภาพเอ่อ อาหารนะคะที่สามารถรับประทานได้โดยไม่มีอันตรายค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานอีกหน้าหนึ่งไปเลยนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะส่วนใบงานในหน้านี้ง่ายมากเลยค่ะเป็นป้ายนะคะห้ามนะคะ ในเรื่องของสิ่งเสพติดแล้วก็ยาเสพติดนั่นเองนะคะภาพแรกก็คือห้ามดูดบุหรี่ค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพป้ายเอ่ออันนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากัญชานะคะก็เป็นสิ่งเสพติด หรือสารเสพติดอีกชนิดหนึ่งนะคะ สามนะคะก็คือเป็นรูปเม็ดรูปรูปยานะคะจริงๆแล้วมันคือยาที่เราเรียกกันว่ายาบ้านั่นเองนะคะแล้วก็ภาพสุดท้ายก็คือเป็นภาพเอ่อ เป็นที่ดูดบุหรี่นะคะชนิดอีกอีกชนิดหนึ่งนะคะโดยมีอุปกรณ์ในการสูบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใบงานในหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆโยงเส้นภาพที่เหมือนกันเท่านั้นเองนะคะเด็กๆก็ดูสังเกตว่าภาพไหนนะคะที่มันเหมือนกันเด็กๆก็โยงไปหากันได้เลยนะคะ ค่ะ ใบงานทั้งสองใบนะคะ เกี่ยวกับประเภทของยาเสพติดนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเห็นบุคคลหรือ ที่เขากำลังเสพนะคะ เด็กๆไม่ควรจะเข้าไปใกล้นะคะ ควรอยู่ห่างๆเขานะคะ ค่ะสำหรับใบงานนะคะ ทั้งสองใบในวันนี้ คุณครูขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ